อ่ะจิบน้ำแป๊บ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โอเค
ก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยอยู่กับผมอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะนี่ คือผมจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปมานานนะ แล้วแบบพอแบบว่าลงคลิปไปเนี่ยมีคนเข้ามาดูถือว่าเยอะมากเลยนะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่า แล้วก็มีคนกดไลค์ค่อนข้างเยอะเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงกันด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนี่ มีคนมาเม้นค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็พยายามไล่ตอบเม้นอยู่นะ ซึ่งเม้นไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย แต่ผมพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดอยู่แล้ว
โอเค
ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ก่อนอื่นเลยในคลิปวันนี้หัวข้อหลักของเราเนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้เห็นในชื่อคลิปแล้วก็คือผมเนี่ยจะมาจัด tier list นะ ของทั้งหมดที่ผมมีนะนี่ ประมาณนี้ นี่คือของทั้งหมดที่ผมมีนะ ผมจะจัด tier list จากของทั้งหมดที่ผมมี ก็จะมีประมาณเท่าไหร่ มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ ก็จะมี ซึ่งของทั้งหมดที่ผมมีในตัวมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น และผมจะมาจัด tier list กัน ซึ่ง tier list ผมเนี่ยจะมีแค่ สี่ ระดับเท่านั้น ก็คือ tier S tier A B แล้วก็ C ซึ่งผมเนี่ยจะจัดการใช้งานของผมจัดจากความเหมาะสมและกัน การจัดเนี่ยจะเป็นการจัดด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าอะไรควรอยู่อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะจัดแบบจากการสร้างปกตินะ แล้วก็การแบบลูกเล่นต่างๆของมันจะพยายามไม่เอาเกี่ยวกับจะจัดตามความเหมาะสมนั่นเอง ไม่ลำเอียงอะไรอย่างงี้ มั้งนะ <laughs> ก็จะพยายามแบบจัดเอานะ เพราะว่ามันจะแบบมีบางอย่างก็เป็นบล็อกชอบส่วนตัวอะไรอย่างงี้อาจจะให้สูงหน่อยนะ หรือเปล่าอาจจะไม่มีก็ได้ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ย ก็มามาดูคลิปกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้สร้างบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมสร้างบอร์ดเป็น tier S A B และก็ C นั่นเอง ซึ่งผมจะไล่จัดตั้งแต่อันดับหนึ่งก็คือบล็อกอ่าบล็อกไม้เนี่ยลงไปจนกว่าจะถึงล่างสุดเลย ก็คือบล็อก lucky block นั่นเอง ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อ่า ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยรู้สึกไม่โอเค หรือว่าติดใจอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้ ซึ่งตัวละครผมเนี่ยอาจจะมันยืนอยู่บนบล็อกหญ้าเนี่ยมันอาจจะบังนิดนึง อ่ะต้องเข้าใจนะ มันอาจจะบังนิดนึง ผมจะพยายามเอาหน้าจอให้แบบว่ามันนิ่งๆ เดี๋ยวผมจะเอาของพวกนี้เข้าไปใส่ในตัว เหลือแค่นี้ ผมจะพยายามทำให้ตัวเองแบบหน้าจอเนี่ยอยู่นิ่งๆที่สุดเพื่อให้แบบว่าทุกคนเนี่ยได้มองเห็นอย่างชัดที่สุดนั่นเองนะ อ่ะ ผมจะวางไว้อยู่ที่ระดับประมาณนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน เช่น พี่ผมว่าบล็อกไม้เนี่ยจริงๆมันควรอยู่ C นะอะไรเงี้ย อ่ะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เราจะมาจัดแต่บล็อกแรกเลยบล็อกไม้นะสำหรับผมเนี่ยบล็อกไม้เนี่ยถือว่าเป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างจะบางนะ บางเฉียบเนี่ยแตกง่ายพังง่าย ใช้ bug ได้ดีทำ bug ได้บ่อยนะ ก็อ่ะให้สักให้สัก B แล้วกัน เพราะว่าหนึ่งคือเนี่ยบล็อกไม้เนี่ยมันแบบว่าอยู่ได้แบบว่า ค่อนข้างแบบอยู่กับเรามานานเนาะแล้วก็ใช้ฟาร์มใช้อะไรมาได้โดยตลอดนะแล้วจัดบล็อกไม้ให้อยู่ระดับ B นะต่อไปเป็นแท่งไม้นะไอตัวนี้ผมให้ C เลยผมแทบไม่ได้แตะเลยนะซึ่งบล็อกนี้ผมให้ C นะเพราะผมไม่ค่อยได้แตะเลยนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะเล็กเลย มองไม่ค่อยเห็นนะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันก็แบบว่าซูมหน้าจอดูเอาหน่อยนะเพราะว่ามันเล็ก โอเคต่อไปนะจะเป็นบล็อกตัวนี้นะก็คือบล็อกแบบว่า wood ธรรมดาบล็อกนี้ผมไม่ได้แตะเลยเอาไป C เหตุผลผมง่ายมากนะผมโอ้ย เหตุผลผมง่ายมากนะผมไม่ได้แตะเลยนะก็คือแบบว่าการใช้งานผมเนี่ยถือว่าต่ำมากเลยผมจัดตามความอันนี้ส่วนตัวนะอันนี้เอาไปเลย C คือไม่ได้ใช้เลยเว้ยทุกคนอ่ะสำหรับสายสร้างอะไรยังไงเนี่ยอาจจะใช้เนอะสำหรับผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยอันนี้อาจจะไวๆนิดนึงนะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะไอ้พวกนี้ ตัวนี้ก็อ่ะ B ผมให้เป็นระดับนี้แล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้ เอ เอฟ เค ใช้อะไรบ่อยอยู่นะประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะเห็นนะผมวางสักสองอัน ต่อไปเป็นโต๊ะนี้อันนี้คือผมแทบไม่ได้แตะเลยนะเอาไป C เลย บันไดตัวนี้ใช้บั๊กได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็เหมือนใช้บั๊กได้เยอะด้วยอันนี้อืมแต่ผมก็ยังให้ B อยู่นะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็คือบั๊กนะ ไม่ค่อยได้ใช้กับการฟาร์มปกติโอ้โห ตัวนี้คือก่อกวนคนได้ดีมากหมายถึงป่วนเซิร์ฟเวอร์เอาไป C เลยไม่ได้ใช้เลยสมอ โอ้โห เอาไป คือผมเนี่ยแทบไม่ได้แตะเลยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะให้อันดับที่อะไรดีคือแบบแทบไม่ได้สัมผัสเลยโอ้โหกระจกนี้แล้วใหญ่เลย C เลย ประตู C เลยถ้าเกิดว่าคนไหนเห็นต่างเนี่ยคอมเมนต์ได้นะผมอาจจะไปไวนิดนึงเพราะของเยอะ C เลย ผมไม่ได้ใช้เลยนะพวกนี้อันนี้ C เลยผมไม่ได้ใช้เลยนะส่วนมากเนี่ยผมอยากจะแบบว่าให้อันที่ผมใช้เนี่ยอยู่ที่มัน อันโอเคหน่อยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้พวกนี้คือผมแทบไม่ได้เล่นเลย ที เอ็น ที โอ้ย A เลย มันมากอันนี้เดี๋ยวผมพยายามหันหน้า ที เอ็น ที มาเลยโอ้โหมองยากจังเอาวางเป็นอ่ะวางเป็นแบบนี้เลย <laughs> มองยากจังมันเล็กนะทุกคนเอาปุ๊บเอ่อ วางถังโป๊ะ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  อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็มองยากอยู่ดีแต่ก็หวังว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะระเบิดโอ้โห ของชอบเลยพวกนี้ เอาไปเลยนี่ นี่ของชอบเลยพวกนี้ต่อไปเป็นบล็อกหนามบล็อกนี้ผม ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าก็ใช้ชนสิ่งรอบข้างได้ก็ ไม่ได้แย่มากนะจากที่ผมได้ไปลองดูก็ไม่ได้แย่มากนะผมก็ให้สัก B แล้วกัน มองยากนิดหนึ่งเดี๋ยววางให้สามอันโอเคต่อไปเป็นกล่องกล่องนี้คือไม่เคยใช้ประโยชน์เลยสวยอย่างเดียวนะวางไปเลย วางไปเลยนะ ทุกสีเลยไม่ได้ใช้เลยนะทุกคน ทุกสีเลยผมไม่ได้ใช้เลยนะ กล่องเนี่ยบอกตรงๆว่าผมไม่ได้ใช้เลยแทบไม่ได้แตะเลยนะกล่องเนี่ย ต่อไปไปดูที่ฟุตบอล วันนี้เคยแบบว่าใช้ ใช้ในการทำ quest นะก็แต่พอมาเล่นจริงๆก็ไม่ได้ใช้เลยนะ เอาไป C ไม่ได้แตะเลย กล่องรู้ๆกันอยู่นะครับ กล่องคือไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะกล่องเนี่ยก็คือ ส่วนมากผมมองว่าความสวยความงามล้วนๆนะกล่อง ไปนี่เลย C หมดเลยนะครับ ต่อไปต้นไม้ ก็ตกแต่งสวยดีแต่ก็เทอะทะไปหน่อย C
เออ
ผมรู้สึกว่าผมจัดให้แต่ C เลยว่ะเพื่อนๆ เออความคิดเห็นของผมมันแย่ว่ะกระจก กระจกเหรอ ไม่ก็มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากอะ ไป C ไป <laughs> เอาไป C เลย C เยอะมากนะ โอ้โห C เยอะมาก ผมจะเปลี่ยนสีกระจกเป็นสีออกฟ้าๆอ่อนดีกว่า มองเห็นได้ง่ายๆหน่อย อ่ะ <laughs> C เยอะมาก ต่อไปถ้วยรางวัล โอ้ยถ้วยทองผมเยอะมาก แต่ถ้วยก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะ หาง่ายด้วยนะ แบบสามารถปั๊มได้นะ เอาไป C หมดเลย เพราะว่ามันสามารถปั๊มได้ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องขยับ S ให้มันเล็กๆหรือเปล่า C น่าจะต้องใหญ่ๆนะ C เนี่ยเต็มเลย บล็อกหินบล็อกนี้ อ่า ผมให้ระดับนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นหนึ่งในบล็อกที่ผมใช้อุ้ย ผมใช้พอๆกับบล็อกไม้เลยนะช่วงหนึ่ง ถึงจะแค่ช่วงหนึ่งก็เหอะแต่ก็เคยใช้เยอะอยู่นะ ประมาณนี้ต่อไปหินอันนี้ โอ้โห ไม่ได้แตะเลยทุกคน ไปอยู่ด้วยกันเลย โอ้โห มองไม่เห็นเลย ประมาณนี้ทำเป็นพื้นหลังจะให้มองเห็นง่ายๆหน่อย โอ้โห ต่อไปบล็อกไฟนี้ ไม่ได้ใช้เลยเอาตรงๆนะ ผมแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะเอาอันนี้แต่บล็อกไฟนี่ผมโอเคนะ เพราะว่าผมเอาไปเกรียนคนบ่อยนี่ เอาไปกวนตีนคนนะ เทียน เทียนพึ่ง เทียนกำลังมาขายอยู่ตอนนี้นะ ในร้านค้านะ ซื้อได้นะเทียนนะ ผมให้สัก B แล้วกันสวยอ่ะสวยอ่ะ สวยงามอยู่ แต่ไอ้พวกด้านล่างนี่ผมรู้สึกว่าก็งั้นๆนะ
โอเค
ไม่ได้สวยมาก ไม่ได้อะไรมากนะ บล็อกนี้คือเหมือนเป็นบล็อกสนิมนะ ผมแทบไม่ได้แตะเลยนะทุกคนไปเพราะฉะนั้นแล้วอย่างว่าเลยนะ เราไม่ได้แตะ tier ก็ต่ำหน่อย อ่ะ ต่อไปเป็นโอ้โหแท่งสนิมอันนี้ เอาไปเลยอยู่ที่เดียวกันเลย ผมเดี๋ยวผมว่าผมต้องย้ายตัวนี้ไปไว้ฝั่งนี้ละประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมขยายตัวนี้เพราะเหมือนจะมีพวกแท่งๆอีก ต่อไปเป็นบล็อกนี้เอ้ยบล็อกนี้ผมใช้หลายครั้งอยู่ ถึงผมจะมีไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมใช้หลายครั้งอยู่นี่เอาไปเลยอ่าบล็อกนี้มันชื่อบล็อกอะไรอ่าเป็นบล็อก metal block นั่นเอง ต่อไปเป็นแท่ง metal นะ เอาไปเลยไอ้พวกแท่งนี่คือผมแทบไม่ได้แตะเลย อันนี้ผมใช้เล็กน้อยนะ ก็ยังมีใช้อยู่บ้างนะ ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม มองไม่เห็นเลยนะครับ ทุกคนนี่ประมาณนี้ ผมมองเห็นยากมากเดี๋ยวผมย้ายพื้นหลังตัวนี้ไปช่วยหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ ต่อไปเป็นเก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้ตัวนี้ก็บอกตามตรงว่าก็ส่วนมากใช้เล่นกับเพื่อนเฉยๆ แต่ตอนเวลาโซโล่ก็แทบไม่ได้แตะเลยนะ แต่ผมก็ให้ระดับ B แล้วกัน เพราะว่าก็ยังถือว่าแตะค่อนข้างบ่อยนะ อ่าบล็อกตัวนี้บล็อกอะไร เป็นคอนคอนกรีตคอนกรีตบล็อกนะ ผมให้อยู่ในระดับ tier B เลย ใช้ค่อนข้าง ค่อนข้างเอ่อก็บ่อยนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับบล็อกไม้แล้วบล็อกไม้ยังใช้บ่อยกว่านะ ประมาณนี้เลย ถือว่าตอนนี้เราเดินทางมาได้พอสมควรแล้วนะ โอ้โห แท่งนี้ไปเลยนะทุกคน ไอ้พวกแท่งๆนี้คือไปเลย อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นบล็อกอะไร อ่ะ เมเบิล ถ้าผมอ่านไม่ผิดมา มาเบิล เอ่อ ใช้ก็ค่อนข้างน้อยนะ เอาไป tier C เลยผมใช้ ผมแตะน้อยมากนะทุกคน สำหรับบล็อกพวกนี้ผมแตะน้อยมาก คือแทบไม่ได้แตะเลย เอาแท่งเอาไปเลยแท่ง <laughs> เอ้ย อันนี้ tier S เลยนะ สำหรับบล็อกนี้เนี่ย เราไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เราไม่พูดอะไรเยอะนะสำหรับบล็อกนี้เนี่ย มีเป็นแสนอันใช้ เอ เอฟ เค เยอะมาก ก็คือบล็อกไทเทเนียมนั่นเองนะ สำหรับตัวเสาไทเทเนียมนี่คือตรงข้ามเลยนะ C เลย แทบไม่ได้แตะเลยนะทุกคน ผมแทบไม่ได้แตะไอ้พวกบล็อกพวกนี้เลย คือแบบผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแตะหรืออะไรกันยังไงนะ ผมแทบไม่ได้แตะเลย ต่อไปเป็นบล็อก obsidian นั่นเอง อ่าสำหรับ obsidian ผมให้ S เลย บล็อกนี้คือใช้โคตรบ่อยนะ ใช้บ่อยสุดๆ บล็อกทอง S เลย บล็อกนี้ก็ใช้บ่อยสุดๆนะ ตอนแรกๆเนี่ยมีน้อยมากแต่หายากนะ แต่พอหาได้ปุ๊บผมใช้แบบโอ้โหใช้แบบใช้เป็นว่าเล่นเลยนะ ไออันสูงๆเอาใหญ่ๆหน่อยนะ <laughs> ตามระดับนะทุกคนตามระดับนะ tier S ก็ใหญ่นิดนึง tier S ก็ใหญ่นิดนึง ต่อไปเก้าอี้ตัวนี้ อ๋อก็สวยอยู่สวยอยู่ก็ tier B บล็อกพรมตัวนี้ผมให้เป็น tier A เลยทุกๆครั้งเวลาที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมแบบจะชอบใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบบพื้นหลังหรือเป็นอะไรประกอบหลายๆครั้งนะ อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งแต่ว่าหลายๆครั้งผมใช้นะ tier A ไปเลยนะ เออ ตัวนี้ อือหือ ลงไป C เลยนะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ผมแทบไม่ได้แตะประโยชน์มาเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ผมให้ A นะ ใช้บ่อยมาก อาจจะไม่เท่ากับพวกไทเทเนียมหรือว่า obsidian หรือทองนะ แต่ใช้บ่อยมากเหมือนกัน ต่อไปเป็นปืนใหญ่ โอ้ ผมค่อนข้างชอบนะปืนใหญ่นี้ อ่ะ ผมให้ tier A เลย ส่วนปืนใหญ่ตัวนี้เนี่ย ผมให้อยู่ทางด้านของ B นะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบนะ มันคุมยากเนาะ โอ้โห ส่วนตัวนี้เนี่ย เอ่อ ค่อนข้างอ่อนเลย C เลย C เลย ค่อนข้างอ่อนเลย ผมรู้สึกว่าใช้ประโยชน์จากมันได้น้อยมาก อ่ะ minigun minigun นี่ผมให้ A เลยนะ ผมชอบนะ มันดีเฟี้ยวดี อันนี้แกล้งเพื่อนสนุกเอาไป B ผมชอบแบบว่าใช้ยิงใส่เพื่อนนะ สนุกดี ไป B เลย ต่อไปเป็นตัวนี้ อ่ะ สีนี้ก็ค่อนข้างโอเค ผมให้ A นะ มันยิงได้สองอันนะ ผมชอบมาก ป่านนี้ แปะสักสองอันเลย ป่านนี้ อ่ะ มันยิงได้นั่นเองนะ มันยิงคนอื่นได้สองอันนี้มันค่อนข้างดีนะทุกคนนะ ไอตัวเนี้ย harpoon ตัวคริสต์มาสเนี่ย ต่อไป harpoon ทองนี่ผมให้ระดับ A เหมือนกันนะ เพราะว่ามันอยู่ถาวรนะ มันติดแล้วมันอยู่ตลอดเลย harpoon ฮาโลวีนอันนี้ยิงแล้วมันจะล็อกเป้านะ แบบถ้าไม่ไกลมากมันจะล็อกเป้าอันนี้ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เอาไป B ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ต่อไปตัวโอ้โหเทอร์โบตัวนี้คือใช้ เอ เอฟ เค บ่อยมากนะ เอาไป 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 A อ่ะอ่ะสีแดงก็เหมือนกันนะใช้ เอ เอฟ เค บ่อยมากไป A จรวดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะผมให้ A เลยส่วนสีม่วงไม่ต้องพูดถึงนะของเติมนะแต่มันเก่งจริงอ่ะให้ให้ระดับ S เลยนั่นเองอ่ะตัวนี้ตัวมอเตอร์นะแทบไม่ได้แตะเลยนะแต่ว่าเป็นมอเตอร์เติมนะตัวนี้ผมให้เป็น tier tier A นะส่วนมอเตอร์ฟรีตัวนี้ผมให้เป็น tier B แล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่นะแตะน้อยนะแตะค่อนข้างน้อยเลย บล็อกพลาสติกใช่ป่ะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดอ่ะบล็อกตัวนี้ใช้บ่อยใช้บ่อยมากในการสร้างนู่นสร้างนี่อ่ะ เอาไปเลย tier A ต่อไปเป็นทางด้านของบล็อกอันนี้อ่าบล็อกเลโก้นะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดอ่ะเป็น toy box อันนี้ผมให้ A เหมือนกันเพราะว่าผมใช้บ่อย บ่อยสุดๆด้วย
โอเค
ผมผมเผยยืดมาไกลเลย อ่ะประมาณนี้ต่อไปเป็นบล็อกน้ำแข็งนะอันนี้ผม ไม่ค่อยใช้เลยเอาไป C ไปเพราะว่า ผมใช้งานมันจริงๆน้อยมากนะแทบไม่ได้แตะเลยด้วยซ้ำนะ ใช้แบบน้อยแบบก็คือน้อยสุดๆไปเลยบล็อกกาวที่ใช้เยอะนะเอาไป tier A เลยบล็อกกาว นี่วาง นี่วางแบบนี้ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าอันนี้คือบล็อกกาวนะ ต่อไปนะเป็นบล็อกลูกโป่งนะลูกโป่งนี่คือใช้เยอะเหมือนกันเอาไป tier A นะ เออผมจะกดมันยังไงดีเนี่ยมันอยู่ไกลจังอ่าประมาณนี้ลูกโป่ง ประมาณนี้เลยต่อไปนะทุกคนปืนใหญ่ตัวที่เอาไว้ถือยิงเนี่ย เออผมให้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  เอ่อให้ B แล้วกันใช้น้อยนะ ปืนนี้ด้วย B นะใช้น้อยเหมือนกันนะทุกคน ดาบด้วยไม่ได้แตะเท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้ น้ำยานี่ก็น้อยเหมือนกันนะไป B เลยผมใช้น้อยมากนะ ธนูนี่ก็ไอพวกของต่อสู้นี่คือแตะน้อยมากนะครับอ่านี่แตะน้อยมาก คือใช้ทำแค่ quest แล้วก็จบเลยนะไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเลยดาบคริสต์มาสนี้มี หกพัน กว่าอันเนี่ยโอ้โหไม่รู้เอามาทำอะไรเยอะแยะโอ้พลุนี้ รู้ๆกันอยู่นะ ไม่ได้แตะเลย อ่ะคือมันใช้ทำบั๊กได้ก็จริงนะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะจริงๆผมกะจะให้ C ด้วยซ้ำอ่ะพลุเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีความสวยงามเปิดตัวอะไรได้อยู่บ้างนะ ปุ่มตัวนี้ใช้ค่อนข้างบ่อยอยู่เอาไป tier tier B อ่ะ เชื่อมหมดเลยต่อไปนะกล้องวงจรปิดแทบไม่ได้แตะเลยนะทุกคนเอาไป แต่ผมไม่ได้แตะนะกล้องวงจรปิดเอาตรงๆไม่ได้แตะเลยวางก็มองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน มองเห็นยากๆตัวที่กล้องกันต่อไปนะอันนี้ก็ให้เป็น B เหมือนกันแล้วกันผม ไม่ค่อยได้แตะนะครับทุกคนแตะคือแตะแตะน้อยมากนะแตะแต่แบบว่าแต่เหมือนแทบไม่ได้แตะเลยนั่นเองนะต่อไปเป็นสวิตช์ตัวนี้อ่ะดีสวิตช์ตัวนี้ผมให้เป็นทางด้านของนี่ อ่า tier A เลยเพราะว่าผมใช้บ่อยมากนะ วางให้เยอะหน่อย เผื่อไม่รู้มองมองมองยากนะมันอันเล็กนะไฟตัวอันเล็กอันนี้ผม เอาตรงแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เอาตรงไฟตัวนี้แทบไม่ได้ใช้เลยมองเห็นก็ยากนะทุกคนดูดิ <laughs> มองแทบไม่เห็นเลย มันเล็กเกินไปนะ ต่อไปเป็นทางด้านของร่มนะ ร่มตัวนี้ผม ผมก็ ให้สัก B เหมือนกันแล้วกัน ผมแทบไม่ได้แตะเลยนะทุกคน ร่มโดดร่ม ต่อไปนะเป็นสวิตช์ตัวนี้ อันนี้ใช้บ่อยอยู่เอาไป A ไปนาฬิกาทรายใช้น้อยมาก มองก็ยากด้วย เอาไป B โน้ตนี้ผมไม่ได้แตะเลยนะ ผมไม่รู้คนอื่นอารมณ์ศิลปินขนาดไหน แต่ผมเนี่ย เออแบบก็คือแบบไม่ได้ยุ่งกับตัวโน้ตเลย อารมณ์ผมไม่ค่อยศิลปินเท่าไหร่นะ อันนี้เก้าอี้รถ เก้าอี้รถผมให้สักสัก B ยังถือว่าใช้ หลายสถานการณ์เหมือนกัน ไปเก้าอี้เครื่องบินนี่ผมให้ระดับ S เลย คือของมันต้องมีนะ เก้าอี้เครื่องบินนี่คือแบบว่าใช้ในการแบบทำทุกๆอย่างเลยนะ ถ้าไม่มีนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะสำหรับเก้าอี้เครื่องบินเนี่ย เพราะว่ามันจำเป็นนะ ทำได้หลายอย่างมาก ต่อไปเป็นตัวไอตัวถ้าผมจำชื่อผิด อ่ะ servo ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ไป B ใช้แหละแต่ว่าใช้น้อยนะ อ่ะตัวปุ่มตัวนี้ ที่มันยืดขึ้นผม เอ่อ ให้สัก B แล้วกัน ถึงจะใช้น้อยแต่ก็ยังใช้อยู่ ต่อไปตัวปุ่มตัวนี้ อันนี้ก็ B แล้วกัน ไม่ได้ใช้เยอะมาก ไม่ได้ใช้น้อยมาก มองยากจัง อ่าเล็กๆปึ๊บ วางสักสามอัน ป่านนี้ มองค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะทุกคน ต่อไปตัวสปริง ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้น้อยมากๆ สปริง ไปอยู่ tier นี้พอ ตัวนี้มาใหม่ ยังไม่ได้ทดลองใช้เหมือนกัน ไม่ค่อยเก่งนะ นี่ก็เชือก อยู่ด้วยกันเลยนะ ไอ้เชือก ไอ้ ไอ้ตัวเหล็กแล้วก็ตัว ไอ้สปริงเนี่ย ต่อไปล้อนะ ล้ออันเก่านะ ผมให้ A เลย เพราะว่าผมก็ใช้งานได้หลายอย่างนะ ต่อไปเป็นล้อรถตัวใหม่ ผมให้สัก ผมก็ให้ A เหมือนกันอะ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยก็ยังถือว่าได้ใช้งานอยู่นะ ล้อคุกกี้นี่ไม่ต้องพูดกันเลย มันเหมือนของตกแต่งเฉยๆ เอาไป B ล้อ โอ้โห ล้อตัวใหญ่นี่ผม ต้อง ต้องให้เขาจริงนะ ล้อตัวใหญ่นะ ล้อคุกกี้เอาไปไว้นู่นหมดเลย อันใหญ่นี่คือของจริงนะ สำหรับล้อรถบิ๊กฟู้ดเนี่ยดีจริง ไอตัวอะไรเนี่ย พวกนี้เอาไปนี่หมดเลยเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ ดาวเนี่ย อืม เอาตรงๆนะ ตั้งแต่เล่นมานี่ผมแทบไม่ได้แตะเลย ไปบล็อก นีออน ก็ยังใช้ตกแต่งใช้อะไรต่ออะไรก็ B แล้วกัน อ่ะ ใช้ถือว่าใช้ตกแต่งใช้อะไร อยู่หลายสถานการณ์ แม่เหล็ก ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้น้อยมาก ไป B ยังถือว่าจะใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ หมายถึงสำหรับผม นี่บล็อกอะไรเอ่ย อันนี้บล็อก บล็อก เอ่อ บล็อกถ่าน ผมเอาจริงนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในเกมด้วยซ้ำเอาไป เอาไป C เลย ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่รู้เลยว่าว่ามีบล็อกนี้อยู่ในเกมด้วย ต่อไปป้ายโอ้โห ใช้อยู่เวลาทำคลิปอะไรอย่างงี้ก็ไปสัก B แล้วกันอ่ะทำคลิปทำอะไรก็ยังใช้ไข่นี้เออตกแต่งธรรมดาเลยขนมปังนี้อืมไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลยขนมปังอ่ะลูกอมเนี่ยโอ้โห ลูกอมนี่ผมพูดตรงๆนะว่าทุกสีเลยนะเอ่อผมแบบให้อยู่ในระดับที่สักระดับ A นะผมให้ทุกสีเลยผมขอผมให้ A เลยนะสำหรับลูกอมนี่ผมให้ A เลยทุกสีเลยนั่นเองนะที่เป็นลูกอมเนี่ยเพราะว่าผมค่อนข้างจะ โอเคกับลูกอมทุกชนิดนะ แต่ว่า มันวางแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะสิไม่เป็นไร ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจก็พออ่ะประมาณนี้ อ่ะเล็กๆตอนนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีนึง อันนี้ก็ให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะ ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของเค้กเค้กนี้ผมให้ S เลย ใช้ทำบั๊กทำอะไรได้ได้แบบดีสุดๆไปเลยนะ มันแบบของมันต้องมีจริงอ่ะอ่า เพราะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะมันก็ยังมีของอื่นทดแทนได้แต่แต่แต่ถ้ามีก็ก็ดีมากนะมันมองไม่เห็นเลย ต่อไปเป็นทางด้านของฟักทอง เอ่อ ซีเลยไม่ได้ใช้เลยนะเอาตรงๆตุ๊กตา ซีไปเลยผมไม่ได้แตะเลยนะเป็นถึงจะเป็นเกี่ยวกับคนทำเกมก็เหอะแต่ผมขอโทษด้วยคือผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย อ่าอันนี้เอ่อแตะน้อยมากนะซี บล็อกหญ้าอุ้ยผมใช้ทำคลิปบ่อยผมใช้ทำคลิปบ่อยผมชอบมากอันนี้ความชอบส่วนตัวอันนี้ความชอบส่วนตัวนะผมให้ B เลยตอนแรกผมจะว่าจะให้ C ทรายอ่าอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวนะเลยให้ B ไม่มีเหตุผลเลยความชอบส่วนตัว jetpack jetpack สำหรับสีตัว B อ่าสีแดงเนี่ยผมให้ B นะเพราะว่ามันลอยได้แป๊บนึงแล้วก็ดับ เอ็ก โอ เอ็ก โอ ไปอยู่นี่เลย แป๊บนึงนะทุกคนผมหมุนให้มันดีๆก่อน อ่ะ เอ็ก โอ อยู่นี่เลยบล็อกโล่โล่อ่ะประมาณนี้ โล่สัก B jetpack ตัวนี้ผมให้ B jetpack ปีกผมให้ S เพราะว่าบินได้ถาวร อ่าประตูมิติผมให้ S แล้วก็ lucky block เอ่อไม่รู้จะเอามาทำไมป่วน quest ก็ทำเหนื่อยอ่าไป ไป C เลย จะเป็นประมาณนี้คือตอนนี้ผมอัดคลิปมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วคือถ้าผมตัดคลิปลงไปในช่องเนี่ยอาจจะเหลือ ประมาณยี่สิบนาทีแต่แบบอันนี้คือผมอัดมาแบบเกือบชั่วโมงเลยนะก็ <coughs> เสียงแหบหมดแล้วนะตอนนี้เสียงผมค่อนข้างแหบนะคือด้วยความที่ว่าเวลาจัดแต่ละอย่างก็ ใช้ความคิดนิดนึงอาจจะไม่ได้เยอะมากนะนิดนึง อ่ะเราจะขึ้นไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละ แต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะซึ่งเดี๋ยวผมจะขอทำการโคลนพวกนี้เก็บไว้ก่อนฟืบอ่ะสำหรับตัว tier S นะผมจะให้มีประมาณนี้เลยนะทุกคนอ่าลองสังเกตดูนะผมอาจจะไม่พูดชื่อนะไม่งั้นมันจะยาวเกินไปเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะหวังว่าทุกคนจะดูออกนะว่าคืออะไรอันนี้บล็อกทองนะครับอันนี้บล็อกทอง ประมาณนี้อ่ะเค้กอะไรประมาณนี้ jetpack obsidian เก้าอี้เครื่องบินอ่าฮะต่อไปมาดู tier A กันสำหรับ tier A ก็มีอะไรบ้างอ่ะระเบิดทุกชนิดไอพ่นอ่าว่าไปบล็อกบางอย่างลูกอม ล้อรถเติมอ่าฮะปูนบางอย่างนะปุ่มเป็นเอ่อ minigun อ่าบล็อกกาว อันนี้ไป tier B tier B ก็จะมีประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นบล็อกไม้หินนีออนเก้าอี้อ่าฮาปูนธรรมดาฮาปูนฮาโลวีน เอ่อปืนใหญ่นะพลุนะล้อ อ่าฮะบล็อกหญ้า jetpack ธรรมดาอะไรอย่างนี้นะต่อไปมาดูที่ระดับสุดท้ายน่าจะเป็นอะไรที่ผมที่แทบไม่ได้แตะเลยก็ตามนี้เลยนะที่ผมไม่ค่อยได้แตะเลยก็คือมีเหมือนไม่มีนะไม่ค่อยได้ใช้เลยอันนี้ก็จะเป็น tier list ทั้งหมดที่ผม คิดไว้นะอันนี้เป็นของทั้งหมดที่ผมมีด้วยนะนอกเหนือจากนี้ผมไม่มีอาจจะ จัดอันดับไม่ได้เนาะเพราะผมไม่เคยใช้นี่ผมจัดจากของที่ผมมี และตามความคิดของผมโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับผมอันนี้ก็จะเป็นตามความคิดส่วนตัวของผมเองเลยนะสำหรับคนไหนที่ดูมาจนจบเนี่ยขอบคุณมากนะครับ